ทาง BenQ เรานะคะก็ได้มีแอปพลิเคชันหรือว่าซอฟต์แวร์นะคะที่ช่วยในการจัดการหลังบ้านเหมาะสำหรับฝ่าย ไอ ที นะคะ ตัวแอปพลิเคชันนี้นะคะเรียกว่า DMS หรือว่า Device Management and Solution ค่ะ ตัวแอปพลิเคชันนี้นะคะจะทำงานทุกอย่างอยู่บน web-based ทั้งหมดเลยค่ะ ดังนั้นทาง ไอ ที นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องลงแอปพลิเคชัน เพื่อใช้ในการทำการดูแลหลังบ้านของตัวเครื่องเลยค่ะ หน้าตาของตัวระบบ DMS นะคะก็จะเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ สิ่งที่คุณครูทาง ไอ ที นะคะสามารถตรวจเช็คได้เลยอย่างแรกเลยค่ะ จะสามารถดูได้ว่าตอนนี้เครื่องกำลังเปิดหรือกำลังปิดอยู่นะคะ ถ้าเกิดเครื่องกำลังเปิดอยู่นะคะ มันก็จะขึ้นโชว์เป็นสีเขียวค่ะ สมมุติถ้าเครื่องกำลังปิดอยู่นะคะ มันก็จะขึ้นโชว์เป็นสีเทาค่ะ นอกจากที่ดู status ของเครื่องได้แล้วนะคะ ยังสามารถดูข้อมูลด้านหลังของตัวเครื่องได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัว ไอ พี address ของตัวเครื่องนะคะ หรือว่า แมค address นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าตัว Wi-Fi แมค address Wi-Fi ไอ พี address นะคะ สามารถตรวจสอบได้หมดเลยค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ทาง ไอ ที เนี่ยสามารถนำอุปกรณ์หรือว่านำข้อมูลพวกนี้นะคะนำไปเช็คเข้ากับตัวเซิร์ฟเวอร์หรือว่านำไป adapt ใช้กับ environment ของโรงเรียนได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของการ control นะคะ หน้าตาของตัว control เนี่ยก็จะมีปุ่ม control ให้เลือกมากมายเลยค่ะ อันแรกเลยค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัว power ยกตัวอย่างในกรณีที่ทาง ไอ ที กลับบ้านไปแล้วนะคะ แล้วเพิ่งมาตรวจเช็คว่าโอเคมีเครื่องจำนวน สอง เครื่องที่ยังไม่ได้ปิดอะไรเงี้ยค่ะ ทาง ไอ ที นะคะ สามารถกดสั่ง shutdown นะคะ ที่ตรงเครื่องได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทาง ไอ ที กด shutdown ไปแล้ว เดี๋ยวตัวเครื่องที่กำลังจะเปิดอยู่ที่โรงเรียนนะคะ มันก็จะปิดให้เองค่ะ หรือในกรณีที่คุณครูนะคะ มีการได้เสียบกับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ กับอุปกรณ์ด้านนอกนะคะ แล้วตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้เด้งเข้าไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ คุณครูทาง ไอ ที นะคะ สามารถมาสั่งสลับซอสจากตรงนี้ได้เลยค่ะ เพียงแค่คลิกที่ไปที่ซอสที่คุณครูต้องการจะเลือกใช้นะคะ เพียงเท่านี้เลยค่ะ เดี๋ยวตัวเครื่องมันก็จะอ่านให้เอง แล้วเดี๋ยวมันก็จะเด้งเข้าไปที่ซอสนั้นให้เองค่ะ ในส่วนของตรงด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นการ setup ทั่วไปนะคะ ในเรื่องของเสียง แสง เพื่อให้เหมาะกับ environment ในห้องเรียนนั้นๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในหัวข้อของ install กับ update ค่ะ ตรงนี้นะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าถ้าในกรณีที่ตัวเครื่องนะคะ อุปกรณ์เนี่ยมีการที่จะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นปกติของอุปกรณ์ ไอ ที อยู่แล้ว แต่เมื่อก่อนอาจจะต้องเดินไปที่หน้าเครื่องเพื่อคอยคลิกหลายๆขั้นตอนใช่ไหมคะ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องแล้วค่ะ เพียงแค่ทาง ไอ ที นะคะ เข้ามาเช็คที่ตรงด้านบนได้เลยค่ะ ถ้าในกรณีที่มันไม่มีเฟิร์มแวร์ขึ้นมาใหม่ มันก็จะขึ้นหัวข้อว่า up to date ค่ะ แต่ในกรณีที่มันมีเฟิร์มแวร์ขึ้นมาใหม่นะคะ มันก็จะขึ้นให้เลือก สอง หัวข้อค่ะ หัวข้อแรกจะเป็นอัปเดตตอนนี้เลยไหม ส่วนหัวข้อที่ สอง ก็คือจะเป็นตั้ง schedule เพื่ออัปเดตค่ะ แต่ว่าแนะนำนะคะ ให้ตั้ง schedule เพื่ออัปเดต หรือว่าค่อยไปอัปเดตหลังเลิกเรียนค่ะ เพราะว่าวิธีการอัปเดตเนี่ยมันจะต้องมีการ reboot เครื่อง ดังนั้นไม่เหมาะสำหรับการอัปเดตระหว่างวัน หรือว่าระหว่างคาบที่คุณครูกำลังสอนค่ะ หรือต่อมานะคะ หากทาง ไอ ที เนี่ยมีแอปพลิเคชันที่ต้องการจะลงนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเดินมาที่หน้าเครื่องเพื่อลงทีละเครื่องค่ะ สามารถเข้าในส่วนของตัว install application ได้เลยนะคะ ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยภายในโน้ตบุ๊กของตัวเอง หรือว่าในอุปกรณ์ของคุณครู ไอ ที นะคะ แล้วก็ select from local file นะคะ เพียงเท่านี้เลย และเลือกไฟล์ที่เป็นนามสกุล เอ พี เค นะคะ เพียงเท่านี้เลย แล้วก็กด Open กด Install เดี๋ยวแอปพลิเคชันที่ทาง ไอ ที ลงนะคะ มันก็จะลงไปที่เครื่องเองค่ะ แต่เครื่องนะคะจะต้องมีการเปิดเครื่องอยู่ และก็เกาะ Wi-Fi อยู่ค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยจะสามารถลงแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ แต่การลงแอปพลิเคชันนะคะ จะไม่ไปกระทบกับการเรียนการสอนของคุณครู ดังนั้นสามารถทำได้ในระหว่างวันเวลาการเรียนการสอนหรือว่าระหว่างคาบได้เลยค่ะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นการตั้ง schedule เปิดปิดเครื่องค่ะ ในกรณีที่ในโรงเรียนนะคะ มีการติดตั้งเครื่องของ BenQ เนี่ยเป็นจำนวนมาก แล้วไม่มีผู้ดูแลที่มาดูแลตลอดทั้งวันนะคะ สามารถตั้ง schedule เปิดปิดเครื่องได้เลยค่ะ วิธีการตั้งนะคะ คลิกไปที่ตรงเลือกเลยค่ะ เลือกตรง power on power off แล้วก็สามารถเลือกเวลาได้เลยค่ะ สมมุติเริ่มเรียนคาบเช้าเวลา แปดโมงนะคะ ก็อาจจะให้เครื่องเปิดช่วงเวลาตอน เจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็ให้เครื่องปิดนะคะ ตอนเวลา ห้าโมง อย่างนี้ได้เลยค่ะ ส่วน Input Source นะคะ ในกรณีที่โรงเรียนนะคะ ใช้ตัวจอเป็นหลัก แล้วก็ในฝั่ง Android เป็นหลักอยู่แล้วนะคะ ก็ให้เลือกในส่วนของฝั่ง Android เลยค่ะ แต่ถ้าสมมุติในห้องนั้นๆ มีอุปกรณ์ที่เป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอยู่ แล้วก็เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับตัวเครื่องนะคะ ทางคุณครู ไอ ที ก็สามารถมา set up ให้เครื่องมันเปิด แล้วก็เข้ามาที่หน้า เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็เลือกวันที่ต้องการจะให้เครื่องเปิด แล้วก็เครื่องปิดตามเวลาที่เรากำหนดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็กด save ได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เครื่องจะทำการเปิดปิดทุกวันเป็น routine สม่ำเสมอนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะลืมปิดเครื่องหรือว่าลืมเปิดเครื่องนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาของคุณครู ไอ ที แล้วก็ทำให้คุณครู ไอ ที มีเวลาที่จะไปดูแลอุปกรณ์ในส่วนอื่นๆมากยิ่งขึ้นค่ะ